ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
สองร้อยปีเศษที่ผ่านมา กฎหมายที่เกี่ยวกับการนำส่งสินค้าเริ่มมีบทบาทสำคัญในเมืองถลาง ในเอกสารฉบับนี้ได้กล่าวถึงพ่อค้าชาวอังกฤษสองคน กัปตันมังกูและกัปตันชาวเล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อก้าวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะลูกเก้า พี่ชื่อพี่หน่อยนะคะ
ครับ วันนี้ผมจะมาขอข้อมูลพี่หน่อยเกี่ยวกับเรื่องแร่ดีบุกหน่อยครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะ
คำถามแรกนะครับเอ่อ
ค่ะ
แร่ดีบุกสามารถพบเจอได้ในส่วนไหนของประเทศไทยบ้างครับ
แร่ดีบุกนี่มีตั้งแต่อดีตกาลแล้วเนิ่นนานมาแล้วนะคะ แร่ดีบุกนี่เราสามารถพบเจอได้ตั้งแต่แหลมมาลายูนะคะ ก็คือมาเลเซีย ปีนัง ตลอดจนถึงภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพังงา ระนอง นครศรีธรรมราช หรือแม้แต่ภูเก็ตของเราเองค่ะ
แล้วแร่ดีบุกในปัจจุบันนี้สามารถนำมาแปรรูปหรือว่าใช้งานอะอะไรได้บ้างครับ
แร่ดีบุกใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนอาจจะมาทำปีกเครื่องบิน ทำอาวุธ ทำลูกปืน ถ้าเราย้อนอดีตไปในสมัยก่อนนะคะ ก็จะเอาไปผสมกับทองแดงให้กลายเป็นสำริด สำริดเราก็จะทำภาชนะ ดาบ อาวุธ ตลอดจนพระพุทธรูป ถ้าลูกๆศึกษาประวัติศาสตร์จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่นักวิทยาศาสตร์ไปค้นพบนักประวัติศาสตร์ก็ตามแต่นะคะ มีการขุดใต้ดิน พื้นใต้ดินเนี่ยเราจะเห็นว่าพระพุทธรูปเยอะแยะมากมายที่ทำจากสำริด ตลอดจนสถูปเจดีย์ต่างๆ ก็จะมีพระพุทธรูปที่ทำจากสำริดฝังอยู่ด้วยค่ะ
แล้วในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยแร่ดีบุกมีการขนส่งนำพายังไงบ้างครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มียานพาหนะถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นคนสมัยก่อนก็จะหาบเร่กันไป อาจจะใช้สัตว์หรืออาจจะใช้แรงคนนะคะ ตลอดจนการขนส่งไปเมืองนอกไปต่างประเทศก็ยังเป็นเรือสำเภาหรือเรือกลไฟอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับจังหวัดภูเก็ตบ้านเราก็จะมีควาย เพราะฉะนั้นเราจะใช้เกวียนลากด้วยค่ะค่ะ
นอแร่ขายมา รวยแน่ๆ รวยแน่เนี่ยเราไป
อุปกรณ์ชิ้นนี้ที่พี่ๆถืออยู่ในมือนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเรียงนะคะ เรียงร่อนแร่นะคะ ตัวนี้เราใช้ไม้เนื้อแข็งในการทำ ถ้าเด็กๆมองดูเห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับกระทะที่เราทำกับข้าวเลยลูกเห็นไหมคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะจะทำจากไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ขนุน
แล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เลี้ยงที่ทำมาจากไม้ขนุนเราสามารถใช้อะไรทำแทนได้บ้างคะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ตัวอื่นได้ที่เป็นไม้ยืนต้นนะคะลูก แต่เนื่องจากเราไม่ไม่สามารถใช้พลาสติกแทนหรือภาชนะอย่างอื่นแทนได้ เนื่องจากว่าลักษณะของพื้นผิวของตัวเรียง ถ้าเด็กๆดูเห็นไหมคะเป็นไม้ เพราะฉะนั้นมันจะเกาะจับตัวแร่ได้ดีนะคะ แล้วเวลาเราล้างในน้ำนะคะ มันจะชำระล้างทรายออกไปได้ดีมากกว่าพลาสติก เพราะพลาสติกมันจะลื่นนะคะ เพราะเราล้างไปในน้ำมันก็จะออกไปกันหมด มันจะทำให้ร่อนนี้จะเป็นลักษณะของการร่อนแร่ ทีนี้เราร่อนยังไง เราจะเอาเรียงเนี่ย เรียกได้ว่าขุดทรายขึ้นมานะคะ แล้วก็ทรายจะผสมกับแร่ข้างใน ทีนี้เราก็จะเอามันมาร่อนในน้ำโดยการจับมาเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เหมือนเราเต้นระบำแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะให้น้ำชำระล้างทรายออกไป แล้วก็จะเหลือแร่อยู่ในเรียงนะคะ
ขอขอบคุณพี่หน่อยที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน